เราติดตามการประชุมร่วมกันของรัฐสภา แน่นอนเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นจบไปแล้ว
ค่ะ
เนื่องจากว่าถูกคว่ำไปแล้ว
อืม
นะฮะในวาระที่สาม แต่มีกฎหมายที่เกี่ยวเนื่องกันครับคุณผู้ชมเมื่อสัปดาห์ก่อน คือพระราชบัญญัติการออกเสียงประชามติ หลังจากที่พิจารณามาถึงมาตราเก้าก็ที่ประชุมบอกว่าขอเลื่อนออกไปก่อนนะเนื่องจากมันมีผลกระทบกับมาตราต่างๆ
ค่ะ
หลังจากที่มีการลงมติของที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภานะครับ สื่อมวลชนก็ไปสอบถามประธานรัฐสภาคุณชวนหลีกภัยนะครับว่ากฎหมายที่ค้างอยู่แล้วเลื่อนออกไป มีกำหนดนัดหมายจะประชุมอีกครั้งเมื่อไหร่
ค่ะ
นะฮะคุณชวนก็ได้เปิดเผยให้กับสื่อมวลชนได้รับทราบ ว่าหลังจากที่มีการพูดคุยประสานงานกับพรรคร่วมฝ่ายค้าน รวมไปถึงฝ่ายรัฐบาล มีการพูดคุยกันเบื้องต้นนะครับว่าวันที่ เจ็ด และวันที่ แปด เมษายนนั้น คาดว่าจะมีการเปิดประชุมร่วมกันของรัฐสภาสมัยวิสามัญนะครับ โดยจะเป็นการพิจารณาร่างกฎหมายที่ค้างอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพระราชบัญญัติการออกเสียงประชามติ ฉบับปรับปรุงใหม่นะครับขณะนี้รอคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติพศ ได้มีการปรับปรุงกฎหมายที่เห็นว่ามีความเชื่อมโยงระหว่างมาตราเก้าและมาตราอื่นๆให้เป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับซึ่งตนได้สอบถามทางสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาว่าสามารถทำได้หรือไม่หากคุณผู้ชมจำได้นะครับวันนั้นในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีการพิจารณาร่วมกันอยู่ในขณะนั้นได้รับแจ้งจากคณะกรรมการกฤษฎีกาครับว่าทำไม่ได้นะครับเพราะจะเชื่อมโยงไปยังเนื้อหามาตราอื่นๆจึงขอระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญจะนำไปแก้ไขให้เรียบร้อยก่อนจึงจะทำเรื่องถึงรัฐบาลเพื่อที่จะขอเปิดประชุมสมัยวิสามัญต่อไปโดยจะเป็นการพิจารณากฎหมายที่ค้างอยู่ซึ่งกฎหมายประชามติที่คุณผู้ชมติดตามเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ
ค่ะ
มีอยู่ หกสิบเจ็ด มาตราแต่ก็มีการแก้ไขรวมไปถึงการแปรยติในทุกมาตราครับคุณสรันทร
อืม อืม
ต่างจากกฎหมายยาเสพติดที่มีมากกว่า หนึ่งร้อย มาตราแต่การแก้ไขและการแปรยติน้อยมากเพราะฉะนั้นคิดว่าการเปิดสมัยประชุมแค่ หนึ่งถึงสอง วันก็น่าจะเพียงพอต่อการประชุมร่วมกันของรัฐสภาแล้วครับ ซึ่งเบื้องต้นนะครับในขณะนี้คุณชวนเปิดเผยว่าได้หารือกับผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรถึงระยะเวลาและความเหมาะสมในการที่จะขอเปิดประชุมโดยคาดว่าจะเป็นวันที่ เจ็ด และวันที่ แปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับถ้าเป็นไปตามนั้นก็จะรีบแจ้งให้กับฝ่ายต่างๆได้รับทราบแต่จะยังไม่แจ้งไปยังรัฐบาลโดยจะแจ้งให้เจ้าหน้าที่ของสภาได้ติดต่อประสานงานไปยังรัฐบาลนะครับส่วนกรณีอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่สวต้องการให้มีการลงมติในมาตราเก้าใหม่ทำได้หรือไม่วันนั้นที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภามีบรรยากาศของนายแพทย์เจตศิรัตนานนท์นะครับขอให้มีการนับคะแนนใหม่คุณสรันทร
อ้อ
นะฮะเนื่องจากว่ามีประเด็นเรื่องการการลงมติมาตราเก้านี่แหละซึ่งประธานรัฐสภากล่าวว่าทำไม่ได้นะครับเพราะเลยระยะเวลาดังกล่าวไปแล้วและจะมีการพิจารณามาตราอื่นไปแล้วจึงไม่สามารถลงมติใหม่ได้ลงคะแนนใหม่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งนี้หากมีการยื่นยติการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้มีการวางกรอบไว้หรือไม่อย่างไร เรื่องนี้เป็นประเด็นต่อเนื่องนะหลังจากที่มีการคว่ำรัฐธรรมนูญในวัดมาตราวาระสามไปแล้วนะครับซึ่งคุณชวนก็บอกนะครับว่าไม่ได้มีการวางกรอบและไม่มีวาระหรือยติอะไรแต่เป็นเรื่องภายในที่สภาเห็นว่าวันนี้หรือวันหน้าก็จะเกิดขึ้นอีกนะครับโดยเมื่อศาลรัฐธรรมนูญได้มีการวินิจฉัยไว้อย่างนี้ก็น่าจะมีการเตรียมศึกษาไว้ว่าแนวทางปฏิบัติควรจะเป็นอย่างไรส่วนหากจะมีการแก้ไขมาตราหรือบทบัญญัติอื่นๆในรัฐธรรมนูญแล้วว่าสามารถแก้ไขเพิ่มเติมอะไรไม่ได้ก็ไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับไปฟังเสียงของคุณชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นการเปิดประชุมร่วมกันของรัฐสภาในวันที่ เจ็ดถึงแปด เมษายนรวมไปถึงประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยครับ
คือต้องรอกรรมาธิการเข้าไปปรับปรุงกฎหมายที่เห็นว่า มีความเชื่อมโยงระหว่างมาตราเก้ากับมาตราอื่นๆให้เรียบร้อยซะก่อนฮะ ก็ เมื่อคืนนี้สอบถามทาง กฤษฎีกาว่าสามารถทำได้ภายในเมื่อคืนได้ไหมเมื่อคืนนี้ ก็ก็บอกว่าทำไม่ได้ เพราะมันโยงไปถึงเนื้อหาแล้วก็มาตราอื่น ก็ถามว่าใช้เวลาเท่าไหร่ก็ขอเวลาสักเจ็ดวัน อันนี้ก็เกิดขึ้นอยู่ที่ท่านประธานกรรมาธิการท่านจะต้องนำไป ให้เรียบร้อยแล้วก็ถ้าเรียบร้อยเนี่ยก็จะต้องนำเรื่องถึงรัฐบาลเพื่อขอเปิดสมัยวิสามัญ เพื่อให้กฎหมายที่ค้างอยู่ เพราะ กฎหมายฉบับนี้ร่างฉบับนี้มัน หกสิบเจ็ดมาตราก็จริงแต่แก้แล้วก็แปรยติเกือบทุกมาตรา จะใช้เวลา ซึ่งมันตรงกันข้ามกับกฎหมายยาเสพติด ที่ยาวร้อยกว่ามาตราแต่ว่าแก้ไขแล้วก็แปรยติน้อย เพราะนั้นคิดว่าถ้าเปิดสมัยวิสามัญสักวันหรือสองวันก็สามารถผ่านได้หมดครับผม
ก็ถือว่ามีความชัดเจนเพิ่มมากขึ้นสำหรับเรื่องของการที่จะเดินหน้าพิจารณาร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามตินะคะ ก็รอดูกันว่าในการเปิดสมัยประชุมวิสามัญร่วมกันของรัฐสภาช่วงต้นเดือนเมษายนอย่างที่ท่านประธานชวนได้คาดการเอาไว้
ครับ
จะมีความคืบหน้ายังไงบ้างนะคะ